ฟังเสียงเรียบร้อยแล้วเนาะมาดูนะครับชุดนี้จิ๋วแต่แจ๋วนะครับผมจิ๋วแต่แจ๋วยังไงเบสแค่10นิ้วนะครับรถยนต์นะครับกลางนะครับแค่8นิ้วเบิ้ลนะครับแหลมจรวดข้างละ2นะครับผมงานนี้จะเป็นงาน ไม้อัดแท้นะครับแล้วก็ ตัวนี้ไม่ง้อไฟฟ้านะครับผมกลางทุ่งกลางนาขึ้นรถแห่รถโฆษณาได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องเสียบไฟบ้านตอนนี้เสียบไฟบ้านอยู่นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูไอ้เรื่องข้างหลังตัวด้านหน้าก็คือ มี power อยู่ในนี้แล้ว2ตัวนะครับผมมี power ในนี้2ตัวไฟหน้าจอนะครับเปิดได้นะครับปิดได้นะครับตัวนี้จะมีปรีนะครับคัดเสียงอีก1ตัวนะครับผมบลูทูธในตัวเลยนะครับ USB SD card ได้หมดเลยนะครับตัวนี้ครับผมนั่นแหละครับเบส10นิ้วกลาง8นิ้วเบิ้ลนะครับผมพวกนี้งานถอดได้หมดเลยนะครับ หูจับเหล็กเสาเหล็กนะครับมันถอดได้แยกชิ้นเรายกได้เลยง่ายๆเลยนะครับตัวนี้นะครับยกออกได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูด้านหลังมาดูด้านหลังดีกว่าเอ๊ะมันดียังไงนะครับเราจะแยกเบสไว้แล้วนะครับแยกเบสแยกกลางไว้แล้วมี switching อยู่ในตัวเลยนะครับ มาดูใกล้ๆกันเลยนะครับตอนนี้ใช้ไฟบ้านอยู่นะครับผมนี่ใช้ไฟบ้านในเสียบอยู่นะครับไฟบ้านนะครับผม เดี๋ยวผมจะเสียบ แบตเตอรี่เราแถมให้อยู่แล้วนะครับแบตเตอรี่ลูกใหญ่ๆเลยนะครับเสียบลบนะครับมันจะมีบอกอยู่แล้วลบบวกนะครับ เสียบเข้าไปนะครับผม ถอดไฟบ้านได้เลยนะครับ เล่นต่อเนื่องได้เลยนะครับตัวนี้ ครับผมมี หน้าจอบอกอยู่ด้านหลังอยู่แล้วนะครับตัวนี้ switching นะครับผม ชาร์จแบตในตัวเลยนะครับ โอเคยังไงฝากด้วยนะครับชุดนี้ ชุดนี้ฝากด้วยนะครับ ราคานี่เลยครับเอาแค่นี้พอนะครับ 17,900 บาท power 2 ตัวนะครับแยก sub bass นะครับผมที่ฟังเสียงกันไปแล้วนะครับเบส นะครับแน่นอนนะครับตัวนี้กลางส่วนกลาง โอเคนะครับตัวนี้แยกอิสระเลยนะครับแรงแน่นอน 100% ครับไม่ผิดหวังนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าการ test ที่กว้างๆไกลๆเป็นยังไงกับชุดนี้นะครับผม นะ ฝากติดตามด้วยนะครับของแถมแบตเตอรี่เลยครับให้แบตเตอรี่ นะครับแบตเตอรี่ลูกนี้นะอย่าลืมทวงนะครับแบตเตอรี่ลูกใหญ่ๆเลยนะผมให้ไปเลยนะครับชุดนี้นะครับ 17,900 บาทฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ